เพราะฉะนั้นแล้วล่ะก็นี่คือเส้นทางที่ไร้จุดจบของการเป็นเชฟ เหมือนกับ โชคชะตาที่นำพาพวกเราไปจนถึงจุดที่ไร้ที่สิ้นสุดยังไงกันล่ะ เพราะอย่างนั้นแล้วล่ะก็การศึกษาวัตถุดิบเดฟช่วยฉันหน่อยได้ไหม สักวันหนึ่งอ่ะพวกเราจะต้องไปถึงในจุดที่เราประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลย ไม่มั่นใจหรอกนะครับนะ แต่ว่าได้เลยครับ ถ้าเจออะไรอ่ะผมจะเอากลับมาให้คุณเลยนะครับนะ นี่ไงครับเรากินได้แล้วนะครับนะ Pick up the beer นะครับนะ โอ้ รสชาติดีจริงๆเลย บันชูกู๊ดเนี่ยก็อร่อยนะครับ สุดท้ายในที่สุดครับพี่เดฟก็ได้กินสักทีนะครับนะ ดีใจด้วยครับพี่เดฟ เข้าใจแล้วว่าทำไมร้านอาหารเนี่ยถึงกลายเป็นร้านอาหารที่อาจจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ชัดแล้วครับ และจากคำพูดนี้นะครับ แปลว่านี่คือครั้งแรกที่พี่เดฟเราได้กินอาหาร <laughs> ได้กินอาหารจากบอนชูของเรานะครับนะ เพราะถ้าเกิดเขาเคยกินมาแล้วเขาคงจะบอกประมาณว่า I understand now and we will grow together ประมาณนั้นนะครับ คือพวกเราจะต้องโตไปอีกนะครับ เพราะว่าเข้าใจได้ แต่การบอกว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมร้านอาหารถึงจะต้องได้รับความนิยมมากขึ้นเนี่ย มันชัดเจนนะครับ แปลว่าไม่เคยกินจริงๆนะครับนะ บางทีเนี่ยไปจับปลามาเพิ่มดีกว่าไหมนะ และแน่นอนถ้าเกิดว่ายังจะเจอกับปลาหมึกยักษ์อีกนะ ไหนจะ คนใต้ท้องทะเลลึกอีกนะ ดูเหมือนว่าใต้ท้องทะเลเนี่ยจะยังมีความลึกลับที่รอคอยเราค้นหาอีก แม้ว่าจะอันตรายแค่ไหนก็ตาม วันพรุ่งนี้เดี๋ยวลงไปให้ลึกกว่าเดิมดีกว่านะ จะเจออะไรอีกไหมเนาะ จะยังไงก็ตามเนี่ย ค่อยว่ากันอีกทีวันพรุ่งนี้ละกัน ได้เวลาไปกินข้าวกับทุกๆคน แล้วก็พักผ่อน ยินดีด้วยครับพี่เดฟ มีใครเอาวาซาบิเพิ่มไหมครับ สุดท้ายพี่เดฟเราก็ได้กินแล้วนะครับนะ อยู่กันแค่นี้แหละครับ 4 คน 5 คนนะครับนะ ชนแก้วครับผมนะ <laughs> วันที่ 10 ตุลาคมครับ สวัสดีตอนเช้า เมื่อคืนน่ะแฮงก์ไปนิดนึงขอโทษละกันนะ ยังรู้สึกเมาอยู่เลย พี่เมาแต่พี่ก็ยังขับเรือได้นะครับนะ ให้นักศึกษาฝึกงานนะครับ ให้ก็ได้มั้งครับนะ ดูท่าทางคุณดูตื่นเต้นนะครับเนี่ย แน่นอน ก็ใคร ก็ต้องตื่นเต้นทุกๆวันอยู่แล้วสิ ที่จะได้เจอสิ่งใหม่ๆอะนะ อ้วก เอ้ย เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก่อน อย่ามาอ้วกตรงนี้ โอ้ โทษที โทษที ก็ยังแฮงก์อยู่ไง โอเค โอเค เข้าเรื่อง เข้าเรื่อง ไปในส่วนลึกที่สุดน่ะ โดยใช้ไฟฉายบนหัวของนายที่ดัฟให้มา แล้วก็หาดูซิว่าข้างใต้นั้นมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกไหม บางทีเนี่ยมันจะเปิดปิดได้ตามอัตโนมัติใช่ไหมล่ะ เมื่อเข้าไปถูความลึกที่เหมาะสม อย่าลืมสละกันว่านายต้องเตรียมเสื้อสำหรับดำน้ำลึกด้วย ไม่งั้นลงไปลึกกว่านี้ไม่ได้นะ โอเค ผมจะต้องเตรียมอุปกรณ์ผมสินะครับนะ จะยังไงก็ตามนะครับนะ เกี่ยวกับสกูบ้านะครับนะ อ้วก <laughs> โอเคเรียบร้อยครับให้เขาจัดการตัวเองไปก่อนนะครับนะ ไปแล้วครับนะนั่นทิ้งไว้ด้วยครับนะเป็นอาหารปลาไปแล้วนะครับนะอิว เออแล้วทำไมอ้วกทิ้งลงไปในแม่น้ำอย่างนั้นล่ะครับนะอ้วกทิ้งลงไปในเวิร์กนี้ซะอย่างนั้นล่ะครับนะ โอ้โหแล้วเป็น ดวงอยู่อย่างนั้นเลยนะครับนะนี่ถ้าเกิดไปล่อฉลามมาผมก็ไม่แปลกใจนะครับ